จินดามณีบอกแก้วสารพัดนึกคือปัญญา จากอดีตที่ล้ำค่าถึงจินดามณีที่เราภาคภูมิใจ ผู้ที่ได้ดำริคิดสร้างอาคารจินดามณีคือพระศาสนโสพล เอื้อนชินทัตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสซึ่งเป็นศิษย์เอกของพระครูขันตยาโคม อิ่มศรีละทโร เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดศิลขันธ์ ท่านได้ระลึกถึงความกตเวทีแด่พระคุณท่านด้วยจุดประสงค์ที่ว่าลูกหลานที่จบจากโรงเรียนชั้นประถมศึกษาในละแวกนั้นจะต้องศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษา การเดินทางไปเรียนเดินทางลำบากมากเพราะโรงเรียนอยู่ในตัวเมืองห่างไกลจากบ้านเป็นที่ห่วงใยของพ่อแม่ผู้ปกครองเวลาที่จะต้องไปศึกษาต่อจึงคิดที่จะสร้างโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาไว้ณที่นี้ จากนั้นผู้ที่มารับการดำเนินงานริเริ่มก่อสร้างคือพระเทพสังวรยานสนิททองศรีนวล ช่วงนั้นท่านเป็นพระครูสมุอยู่วัดเทพศิรินทราวาสฐานานุกรมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ญาณวรเถระเจ้าอาวาสองค์ที่5ในวัดเทพศิรินทราวาสเป็นผู้อำนวยการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้น วันนั้นเป็นวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2493 ข้าพเจ้าเตรียมจอบเสียมพร้อมภิกษุสามเณรคณะวัด ประชาชน แล้วกราบรูปปั้นพระครูขันตยาโคม อิ่มศรีละทโร บอกกล่าวสร้างโรงเรียน แผ่เมตตาในอิฐ3แผ่นเป็นศิลาฤกษ์ทุกคนเบิกบานแจ่มใส เสียงจอบกระทบแผ่นดิน ฝุ่นฟุ้งเสียงชยันโต เสียงชโยพร้อมกันกลางทุ่งนาในแสงแดดตอนสายหน้าแล้ง ให้เกิดขนพองสยองเกล้า ข้าพเจ้าถือแผ่นศิลาฤกษ์ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้แผ่นศิลาฤกษ์จงเป็นจินดามณีเถิด ด้วยอำนาจปิติโสมนัส บันดาลให้หยดน้ำตาหยดเพาะลงแผ่นศิลาฤกษ์ซึ่งยังอยู่ในมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านึกตั้งชื่อตึกว่าจินดามณี และการก่อสร้างก็ได้เริ่มและดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง